หลังจากเพิ่นเปิดให้เยี่ยมชมเป็นทางการแล้วเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาเอาภาพบรรยากาศภายในหอพิธีตภัณฑ์นี้มา,าเสนอให้ทุกท่านได้รับชมพี่น้องเอ้ยมาเบิ้งเพิ่นสอนเหนียวพี่นอ้องสอนเหนียวโตวเหนียวก็คือไข่แมงนางเงมอะทางออทางอีสานเขาจะเอือว่าแมงนางงืออยู่ในหนองเสื่อมออหนองเสื่อก่ พื้นที่นองเสื่อมก็ขึ้นอยู่กับเมืองไสทาน,นีนองเสื่อมนี่ก็เป็นแบบอ่างเก็บน้ำขนาดน้อยถึงถึงขนาดใหญ่พี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงหนาวหนาวน้ำอาจจะน้อยปีนี้น้ำาบ่หลส่วนด้านนาที่เห็นเนี่ยก็คือหอพิธีตภัณฑ์ศิละปะลาวผลยังบนันทึเปิดเป็นทางการเทือพี่น้อง พอดีเอามาล,าเละเล่นก็เลยจะเห็นภาพบรรยากาศเอามาเล่าสู่กันฟังจุดติดตั้งพ่นกระจูคางกับหนองเสื่อมเขตเมืองไซทาน,นีเฮาพี่น้องเอ้ยเพินยังพ่ท่านได้เปิดไปทางการส่วนเมื่อน,นี้พ่นกันมมแต่แขกผู้ใหญ่พี่น้องเพินมาทำการเปิด พิธีสืบ่าแต่ว,ว่าให้ประชาชนเข้าไปเยี่ยมชมในหอพิธภัณฑ์หันยังเถื่อจะอีกบูดลในมมมอนี่แหละพี่น้องแล้วก็นจะแจ้งการอีกเสนหนึ่งหลังจากเพื่อนเปิดให้เยี่ยมชมเป็นทางการแล้ว,ลวเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาเอาความบรรยากาศภายในหอพิธภตณฑัน,นี่มาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็มีแต่แขกผู้ใหญ่เพื่อน ที่เพิ่นได้หับเชิญมาเพื่อมาทำการเปิดพิธีในหอพิจิตภัณฑ์ศิละปะลาวช่วงนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีกถือก็บับวันที่ห้พี่น้องเลยของเดือนหนึ่งปี2องพ ซั้นแล้วคนก็นยังบ่ทันไดมีการให้ประชาชนเขาเยี่ยมชมแต่อย่างใดหลังบกกง่ายเลยพี่น้องเลยสวยงามอยู่กับริมหนองเสื่อมเดี๋ยวติดตามคิปเขา,าติดตามช่องเขาไปเรื่อยๆพี่น้องมือใดที่ว่าเปินเปิดไปทางการนะครับพระเจ้าจะมานำเสนออีกเจนึง ตอนนี้มาเยี่ยมชมเหมือนผู้หาตัวเหนียวนี่สักวัน <c oughs> เออมันมาสอนเมียงนางงามภายในนี่หนองเสียมใกล้ๆก,ก,กับอพิธิพันธ์นี่แหละเิ่นก็นสามารถให้ทำมาหากินได้เนาะสำหรับาภายในอ่างเก็บน้ำหนองเสียมอา่าอับเขตนี้เนาะกับมีหลายจำนวนพี่น้องทางตึกกระดุงก็มีเดี๋ยวเราจะยับไปบวงทางบนตึกกระดุงอีกแป๊บหนึ่ง โอ้เอาเต็นมากลางตัวริมน้ำเลยนี่วะริมหนองโอ้กลางคืนคือจะลมแห้งเลยเนาะบรรยากาศที่พันจีวะได้บ่หลายบ่ได้ตัว<ะ>ยังตัวเหนียวฮะนะ่นะเออเอารอบมองดูยอ,ยอืมขับรถเสมอไปเนาะมือหลายมือบอ่เนาะ ยำๆแล้วก <laughs> <laughs> ็ย่างถอยหลังมันเทคนิคการสอนเนี่ยวเนาะพี่น้องเพิ่นจะย่างย่างยำถอยหลังบ่แม่นกี้ก็มีตัวหันแม่นบ่ตัวกี้กี้น้อยหอยกี้น้อยๆน่ะถอดเล็บมือนี่เออหอยน่ะหอยจูบน่ะเออหอยก้นเหลี่ยมได้อันใดก็เอานั่นนั่นแหละอื เออปนเปียกันไปเทคนิคการสอนพี่น้องยางถอยหลังแยวยับไปทางกำนันพูน,นเห็ดอย่างมีทางใสมองมีทางยกก,กระดุงไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกแป๊บนึง่งวิวงามพี่น้องบรรยากาศยามมือแรงสุดยอดเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงปายน้อยหนึง่งบรรยากาศนองเสื่อม ลายวะโอ้แห,หนอยพี่น้องเดี๋ยวเวิงแหนทียิบเลยเอาลองจวดบังจังบาทบังดูโอ้ยแหนทีป่าจะเป็นรุ่นปะซิวพุ่น้อจังสีนรุ่นปะซิวกับบุหลือแหนพ่น,นจวดลงไปเอาลองมองดูลองมองมดูได เป็นตาเด็กก้อยบ่มืมูแรงไงโอ้เขาเจ้าเอาแก้วเบียร์มาไวอซ์เนาะเป็นเงินนี่นะก็พวกเก็บใส่ถุงไปไขายก็ได้ตัวเออนี่เด้ผลงานแห่เพิ่นกับทีๆอ้าปลาอย่างนี้คล้ายๆปลากรมเนาะปลาครับของก็มีพี่น้องหลายปลาครับของเออปลาครับของปลาปลากรมปลาขาวน้อยปลากรม,มน้อยนะ แต่มาตั้งมาหาปลามาดินซื่อๆเออก็ใครขวดอยู่เฮือนเออดิปลากับคองเก็บรถสำนังก็เฮ็ดมกได้ตัวหั่นอือสะสมไปโอ้แหเจ้าก็สุดยอดอีหลีสานได้ดีแท้เนาะทียิบเลยอันนั้นเพิ่นใส่มองเนาะใส่ลังก็เออมนกันใส่มองแล้วก็เอาไม้ไพร้อมกระดุงเด้อได้ดีเด้อเนาะ แต่ว่าหักโบ,โบมีผู้มาเนาะมือนี่ครับเลยแต่คืนมันหนาวเด้อากาศเย็นอืม,มาช่วง11-2โมงครโอ้พอดีกับลมลมไวๆพอดีบวถึงขนาดแห้งบวกกันลมแห้งนี่ต้องมีขึ้นสัตว์ตะฟังเลยได้นี่ออออเออดี๋ยวภาพบรรยากาศพี่น้องหอพิศิษฐานห้องกระดาอยู่ในจุดนี้เดี๋ยวไปเห็นวิวอยู่ เอาเอามันขึ้นมานเออเอาก็ได้ก็ได้เก็บไปเท่าเล็กเท่เาหน่อยแล้วก็ไปประกาศห้วย <c oughs> เอาใบตองห่อแล้วก็มกกับเสื้อเสียบเสเื้ออะไรเปลาลุ่นน้อยนี่เนาะไม่รู้เปลานี่ทอดเลยเออทอดเลยก็ได้ปลาขับของเนี่ยอันนี้ใบตองห่อสัตแท้เนี่ะเออขาวๆนี่เนาะเออตองห่อตำเครื่องใส่ดีๆบางเพลทใส่เ แซ่บโอ้ไผมเป็นหน่อยเลยวานไปเรื่อยล้มเบิ่งแม่ได้เป็นถ้วยหนึ่งเหมาะเปาะใส่หมอนึงได้เซยแล้วต่วนข้ามอ่ำมาเออปีนี้มันมีเวลาลงโอ้แต่ละปีั่านอะเว็นตกดินไม่ได้ดีนะช่วงค่ำจะได้ดีกว่าเป็นบ่ค่ำค่ำหนึ่งอากาศเย็นๆนะคนบกลงน้ำไหลเลยอืม เล่นแบบกํลาลังกายพา,กพาลูกพาลานมาบรรยากาศดีพี่น,อน้องเอ้ยนองเสื่อมตอนแรงสินะ่ะยางชมวิวสื่อบรรยากาศเยน็ยนในหนองน้ำริมนม้ำส่วนด้านนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขตพื้นที่ของบ้านนาพี่น้องเอ้ยบ้านนาเมืองไซธานีคนครหลวงเวียงจันทร์ฮสำหรับหนองเสื่อมหอยกี้หอยกับน้อย กินดีเลยแซ่บหอยอันนี่เอาตรวดลองเบิองได้อันใดก็เอานั่นต่หอยน้อยส่วนอันเดินตัวทียาเห็นนี่คือเดินเพิ้นต่อนอกได้พี่น้องเทียนเป็นคล้ายคล้ายอันเดินตีบุญค่ายคล้ายเดิน,นเปตอง เราเห็ุเป็นสี่เหลี่ยมจะมีด่างมากลางด่างไอต่อนกนกไอ้นกแอนนะนกกีวีเหน็นมะในเวลาเพิ่นต่อเราเพิ่นจะเข้าไปอยู่ในตูตนนบต,ต,ตัวนี้เข้าไปจอบพวงอย่ในตูบนี้ตูบตัวนี้เฮ็ดมาเพื่อเพื่อซุ่มเนาะเพื่อบงังกำบังอ่าเพื่อต่อนกนั่นเองหลังจากที่ว่าเพิ่นเห็นนกเข้ามาและเพิ่นก็จงังอ่าใส่วิธีดักเอาเนาะ จะเป็นลักษณะนี้ตูบสำหรับดักนกกับดักนกตแนงงูแมงนางงามแมงเหนี่ยวส่วนด้านนี้ก็เป็นหอพิธภพัณฑ์ศิลปะลาววาสันดี ตอนนี้แขกผู้ใหญ่เพิ่นกำลังลังไหลมาในช่วงเวลา4โมงเคิงในเวลานี้ก็จะมีรถไในน้อยเนาะเรียนมาเพื่อรับส่งรับส่งแขกผู้ใหเพิ่นบ่สะดวกย่างมันกัมีรถมาคอยหับส่ง ที่เขาไปได้ก็คือมีแต่เฉพาะนักข่าวแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อักษาความปลอดภัยของเพื่อนเนาะส่วนทางสะพานที่เพิ่นเห็ดเข้ามาหาหาดอนนี่ก็แม่นเพิ่นเห็ดด้วย โฟมเนาะเด็ดด้วยกระตุกอย่างที่ว่าลอยน้ําเป็นกระตุกพลาสติกที่ว่าลอยน้ําได้ับามาตรฐานจะเห็นเป็นทางสะพานเข้าไปหาหอพิธีะพันทันเอง